สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนรู้การฝึกพลังของจิต ในโหมดของเรื่องการจินตนาการกันนะคะ เมื่อวานใครฟัง episode ที่เจี๊ยบเพิ่งทำเสร็จ เป็นยังไงบ้างคะ ก็วันนี้นะคะเจี๊ยบจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของการจินตนาการ ถ้าคุณเพียงพยายามจินตนาการเป็นภาพด้วยความรู้สึกตื่นเต้นนะคะ ให้มันตลอดเวลาคิดถึงสิ่งที่อยากเป็นอยากได้อยากครอบครอง วันแล้ววันเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อคุณฝึกคิดเป็นภาพถึงสิ่งที่คุณอยากได้ เสมือนว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วรู้สึกมีความสุขขึ้นมาในขณะที่คิดทันที ไม่ช้าไม่นานค่ะ ภาพในจินตนาการเหล่านั้นจะกลายเป็นความจริงแน่นอน เรามาดูค่ะว่าความคิดคืออะไร ความคิดนะคะ คือพลังงานไม่ต่างจากอะตอมหรืออนุภาค มันมีรูปร่างจับต้องได้โดยเครื่องมือที่ยังไม่ประดิษฐ์ขึ้น มีแต่ใจที่จดจ่อเท่านั้นที่จะสัมผัสความคิดของเราได้นะคะ ใจที่จะจดจ่อเท่านั้นที่จะสัมผัสความคิดของเราได้ คุณดูตัวอย่างไอน์สไตน์นะคะ เขาก็เป็นเหมือนอัจฉริยะคนอื่นๆที่ชอบใช้เวลาอยู่คนเดียวเงียบๆในโลกส่วนตัว คุณชอบมีโลกส่วนตัวไหมคะ ไอน์สไตน์ไม่ชอบสุงสิงกับใคร บางครั้งก็ชอบขังตัวเองอยู่ในห้องคนเดียวครั้งละหลายวัน หลายๆวัน แล้วในช่วงที่ตกภวังค์นะคะ ความคิดที่เขาจะหาคำตอบในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนานๆ เขาถึงจะติดต่อกับโลกภายนอก ด้วยการมองออกไปผ่านทางหน้าต่าง เหมือนใครบางคนหรือเปล่าคะ แล้วปกติแล้วไอน์สไตน์จะคิดออกมาเป็นภาพ เขาใช้จินตนาการได้เก่งมาก เขาใช้วิธีการวาดภาพความคิด สเก็ตภาพต่างๆที่เขาจินตนาการ ทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง วันแล้ววันเล่า คืนแล้วคืนเล่า ก่อนที่จะกลายมาเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ในเวลาต่อมา สุดยอดใช่ไหมคะ แล้วสิ่งที่ไอน์สไตน์ทำอยู่เป็นประจำก็คือการจินตนาการเป็นภาพ คือการฝันกลางวันหรือที่เราเรียกว่า daydreams นะคะ ไอน์สไตน์ตั้งคำถามซ้ำๆ เช่นคำถามว่าแสงคืออะไร ซึ่งในที่สุดก็พบคำว่าแสงคืออนุภาคโปรตอน สุดยอดเนาะ เมื่อมีปัญหาอะไรที่เราที่จะแก้ไม่ตกเนี่ย ไอน์สไตน์เขาจะใช้การเดินเป็นเวลานานๆ ระยะทางไกลๆ แล้วเขาจะเดินไปใช้ความคิดไปจนกระทั่งเขาเกิดความคิดดีๆขึ้นมา ซึ่งเกินกว่าที่นักวิทยาศาสตร์คนใดจะคาดคิด เพียงแค่ดินสอกระดาษบวกกับจินตนาการโดยใช้คณิตศาสตร์เป็นเครื่องมืออธิบายและไม่มีเครื่องมืออื่นใดเลย แล้วนอกจากนั้นนะคะ ไอน์สไตน์ก็สามารถรู้ได้ว่าแสง ไม่ได้เดินทางเป็นเส้นตรงเสมอไป แต่สามารถโค้งงอได้ในสนามแม่เหล็ก และมวลของวัตถุที่หนาแน่น ซึ่งจะทำให้แรงโน้มถ่วงเปลี่ยนแปลงไป และพิสูจน์ว่าทุกอย่างในจักรวาลคือพลังงานซึ่งเป็นจุดกำเนิดของแนวคิดเกี่ยวกับพลังควอนตัม สุดยอดมากเลยนะคะ ซึ่งเห็นได้ว่าไอน์สไตน์สามารถรู้ความลับของจักรวาลผ่านการจินตนาการและการครุ่นคิดโดยแท้ นั่นคืออำนาจของจิตมนุษย์ที่สามารถเชื่อมต่อกับแอ่งจักรวาลที่บรรจุมหาสติปัญญาอันไร้ขอบเขตไว้สำหรับความรู้ทุกสาขา และสามารถไขปัญหาทุกๆเรื่องราวบนพื้นพิภพนี้ได้ เรามาลองจดจ่อลองเดย์ดรีมฝันกลางวันดีไหมคะ แล้วจดจ่อครุ่นคิดอยู่ในเรื่องเดียวที่เราอยากได้นะ เรามาลองฝึกกันดู ไปต่อกันเลยนะคะ เรากำลังจะเจอความลับแล้วว่าการจินตนาการยังไงมันถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่มีปัญหาใดที่แก้ไม่ได้ ไม่มีทางออกใดที่ไม่ถูกเตรียมไว้เป็นอย่างดี ทุกเป้าหมาย ทุกความฝัน ทุกความต้องการ ทุกความทะยานอยากของทุกผู้คน ล้วนมีคำตอบอยู่เสมอ หากใช้ใจค้นหาคำตอบ เป๊ะเลยใช่ไหมคะ เรามาฝึกใช้ใจค้นหาคำตอบกันดีกว่า จากการที่เจี๊ยบแบ่งปันนะคะ การเฝ้าระวังความคิด การเฝ้าระวังความรู้สึก มันสุดยอดมากๆเลย เราต้องฝึกให้ได้นะคะ ขั้นตอนแรกของการที่เราจะจินตนาการ การที่เราจะเชื่อมต่อกับแอ่งจักรวาลนะคะ ควบคุมความคิดและความรู้สึกให้ได้ ไปต่อกันค่ะ ค่ะ จากการที่ไอน์สไตน์มายืนยันเรื่องของพลังความคิดนะคะ ทำให้เราต้องมาตระหนักเรื่องของการคิดมากๆ หากว่าวันนี้เรายอมรับว่าความคิดคือพลังงาน เราจะปฏิบัติต่อความคิดตัวเราเองแตกต่างออกไป เราจะไม่กล้าที่จะคิดในสิ่งที่ไม่ดี คิดแง่ลบหรือคิดอะไรที่บั่นทอนกำลังใจของตัวเราเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะไม่กล้าวาดภาพร้ายๆในจิตใจอีกต่อไป คุณเคยทราบไหมคะว่าทุกสรรพสิ่งในโลกเป็นอานุภาพและเป็นคลื่น จิตใจมนุษย์ก็เช่นกันนะคะ ความฝันความต้องการจินตนาการความอยากได้ใคร่มีล้วนเป็นคลื่นที่ส่งออกไป เมื่อจิตจดจ่อภาพในใจชัดเจน มีการทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง รักษาระดับอารมณ์ให้สงบ คลื่นพลังแห่งความคิดก็จะไปสัมผัสเข้ากับข้อมูลหรือช่องทางในแอ่งพลังงาน อันเป็นที่กักเก็บของ มหาสติปัญญาอันไร้ขอบเขตที่จะไขคำตอบของทุกๆคำถามที่เรามีนะคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณ ปรารถนาเงินสักก้อน คุณต้องการแก้ปัญหาชีวิต คุณอยากมีคู่ แล้วคุณสามารถนะคะที่จะเริ่มต้นที่จิตใจของคุณด้วยการสร้างภาพขึ้นมา ลองดูนะ ลองดู เราสร้างภาพขึ้นมาในใจก่อนเป็นลำดับแรก จากนั้นเราจะพบว่ามันจะมีช่องทาง มีคำตอบอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วจะทยอยปรากฏความจริงในสิ่งที่เราได้ส่งออกไป เกิดขึ้นจริงๆ มันมหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ อันเนี้ยเจี๊ยบเคยฝึกแล้วมันก็เคยเกิดผลขึ้น เจี๊ยบยืนยันได้เลยนะคะ เรามาเรียนรู้และฝึกปฏิบัติด้วยกันนะคะ จินตนาการสำคัญมากๆเลย นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีวิธีการตั้งเป้าหมาย เพราะว่าก่อนเราจะจินตนาการได้ เราต้องรู้จักทิศทางก่อนใช่ไหมคะ การตั้งเป้าหมาย ลองปฏิบัติแบบนี้ดูนะคะ มันจะเป็นวิธีที่ง่ายมากเลย อย่างแรกเลย เราต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เมื่อรู้แล้วให้เขียนความต้องการนั้นออกมาเป็นเป้าหมาย อย่ากังวลนะคะว่าเป้าหมายนั้นจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า ไม่ต้องสนใจค่ะ คุณอยากได้อะไรให้เขียนไปเลย เขียนออกมาเลย แต่ต้องเป็นเรื่องที่อยากได้จริงๆนะคะ แล้วนะคะ เราเอาสิ่งที่เราอยากได้ที่เราเขียนเนี่ย ไปอ่านมันซ้ำๆ วันละ 3-4 ครั้ง เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะ อ่านทุกวันจนกว่าเป้าหมายนั้นจะเกิดขึ้น แล้วข้อ2ที่เราต้องทำเลยนะคะ เก็บเป้าหมายนั้นเป็นความลับ เราไม่ควรที่จะเล่าเป้าหมายของเราให้ใครฟัง ยกเว้นนะคะ คุณมีโค้ช มีเทรนเนอร์ หรือมีกลุ่มเพื่อนที่เราฝึกเรื่องเดียวกัน เราสามารถที่จะแบ่งปันได้ แต่ดีที่สุดเราควรเก็บมันไว้เป็นความลับนะคะ แล้วก็ข้อที่3ที่เราต้องทำ เชื่อว่ามันเป็นไปได้ สำคัญมากเลย ไม่ต้องหาเหตุผลว่ามันจะสนับสนุนเป้าหมายเราให้เกิดขึ้นได้ยังไง ขอให้คุณเชื่อว่าในที่สุด สิ่งนั้นจะต้องเกิดแน่นอน สิ่งนั้นมาแน่นอน เชื่อเลยนะคะ นั่นแหละ แล้วสิ่งที่คุณจินตนาการร้องขอจะเกิดเป็นความจริง จิตใจของเรานะคะ คือแม่เหล็กดีๆนี่เอง สามารถดึงดูดทุกสิ่ง แค่เรารู้สึก เราจะส่งพลังสั่นสะเทือนออกไปสู่สนามพลังงานรอบตัวเรา แล้วสนามพลังงานจะเชื่อมต่อกับพลังแห่งต้นกำเนิดสรรพสิ่งหรือพระเจ้านะคะ หรือพลังจักรวาล แล้วจะทำให้สิ่งที่เราได้ร้องขอเกิดผลขึ้นนะคะ เราถึงต้องระวังเรื่องความรู้สึกมากๆเลย ย้ำนะคะ และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราคิดถึงเรื่องเดิมๆซ้ำๆย้ำๆสิ่งที่เราอยากได้นะ ย้ำกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา100ครั้งพันครั้ง ทำต่อเนื่องทุกๆวัน สิ่งนั้นจะเป็นจริงแน่นอน คุณลองพิสูจน์ดูสิคะ ตอนนี้ทำอะไรได้ไม่มาก แต่เราจะฝึกเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วเคล็ดลับที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือ ให้เราใช้ความรู้สึกเป็นเครื่องนำทาง ความรู้สึกอยู่ที่หัวใจใช่ไหมคะ คุณต้องปล่อยความรู้สึกนั้นออกไปสู่สนามพลังงาน คุณต้องไม่รู้สึกถึงความขาดแคลนเงิน ถ้าเราจะดึงดูดเงิน เราต้องไม่รู้สึกถึงความขาดแคลน แต่เราจะต้องรู้สึกถึงความมั่งคั่ง อู้ฟู่ อยู่ในใจเรานะคะ หากคุณต้องการดึงดูดเงินเนี่ย คุณต้องไม่เห็นเงินเป็นสิ่งชั่วร้ายด้วย เพราะว่าถ้าคุณเห็นเงินเป็นสิ่งชั่วร้าย แล้วคุณไปอิจฉาคนที่เขาร่ำรวยกว่าเนี่ย คุณจริงๆ คุณกำลังจะไปเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย แล้วคุณไปอิจฉาแสดงว่าคุณไม่ได้มีความรักในความมั่งคั่งร่ำรวย ผลจะไม่เกิดนะคะ วันนี้เลยต้องถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับตัวเอง นั่นแหละค่ะคือตัวชี้อนาคตของคุณ ย้ำนะคะ วันนี้ลองถามตัวคุณเองดู วันนี้คุณรู้สึกยังไงกับตัวเอง นิ่งๆ แล้วฟังคำตอบนะคะ ค่ะ จงระวังอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราให้รู้สึกดีตลอดเวลานะคะ แม้ว่าบางครั้งจะมีสิ่งที่ไม่ได้ดังใจเกิดขึ้น ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด ขอให้นะคะ ระลึกเลย แม้จะต้องเสแสร้งก็ต้องทำค่ะ ที่จะแสร้งที่จะมีความสุข อย่าปล่อยให้จิตขุ่นมัวเต็มไปด้วยความคิดลบนะคะ หากคุณทำได้ คุณจะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาไม่ขาดสายเลย ความคิดของเราคือแม่เหล็กจริงๆ ที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นระวังความคิดระวังความรู้สึกนะคะ สูตรแห่งความสำเร็จ ความคิดผสมกับความรู้สึก เมื่อได้ผลรวมเกิดส่วนผสมทางอารมณ์เช่นไร สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นหมายถึงว่าเมื่อคุณคิดบวก รู้สึกดี สิ่งดีก็จะเกิดขึ้น เมื่อคุณคิดลบ รู้สึกแย่ๆ เรื่องลบๆก็จะเกิดขึ้น เทคนิคย้ำนะคะ เอาไปทำเลย แล้วนะคะ จำเป็นอย่างยิ่งเลยที่เราจะต้องมาเฝ้าระวังความรู้สึกของเรา ให้อยู่ในความรู้สึกที่ดีอยู่ตลอดเวลา happy happy นะคะ เพราะนั่นคือการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความสุข และเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จที่จะเกิดผลลัพธ์ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีด้านดีๆที่เราปรารถนาเข้ามาในชีวิตมากขึ้นง่ายขึ้น ยิ่งคุณรู้สึกดีกับตัวเองนะ อารมณ์ดีๆตลอดเวลา คุณก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไม่ขาดสายจริงๆค่ะ แล้วคนที่บอกว่าเฮ้ยยากจัง เป็นไปไม่ได้หรอก จะมาควบคุมอารมณ์ให้รู้สึกดีได้ตลอดเวลา อันนี้ก็คงต้องเลือกเอาแล้วนะคะ ถ้าคุณควบคุมได้ชีวิตคุณเปลี่ยน มันคุ้มไหม หรือว่าจะกลับไปอยู่กับอารมณ์หลายๆอารมณ์แล้วชีวิตก็อยู่หลายๆขึ้นๆลงๆอันนี้คุณมีสิทธิ์ตัดสินใจนะคะเจี๊ยบแค่บอกเทคนิค แต่ ถ้าเจี๊ยบเลือกนะเจี๊ยบจะเลือก บอกตัวเองเลยจัดไปเดี๋ยวทำฉันจะควบคุมอารมณ์ให้ร่าเริงให้สดชื่นแจ่มใสมีความสุขอยู่ตลอดเวลา จริงอยู่ค่ะที่เราจะไม่สามารถที่จะทำให้อารมณ์อยู่สภาวะนิ่งได้ตลอด แล้วก็บางครั้งเราก็จะมีการหลุดนะหลุดจากการควบคุมแต่เมื่อเราตั้งใจและพยายามนะคะยังไงเราก็จะกลับมาอยู่ในโหมดของสุขเบาโล่งโปร่งสบายได้แน่นอนนะคะอย่าปล่อยให้อารมณ์ที่ไม่ใช่มาครอบงำจิตใจเราเรารู้แล้วนี่ว่าความลับแห่งความสำเร็จอยู่ที่ อารมณ์ที่สุขเบาโล่งโปร่งสบาย ไปต่อนะคะ แล้วเทคนิคสุดท้ายเลยเมื่อคุณนะคะสามารถฝึกให้อารมณ์ส่วนใหญ่อยู่ในแดนบวกได้แล้วนะคะแต่ก็โอเคมันจะมีหลุดมั่งหดหู่มั่งเศร้ามั่งท้อแท้มั่งแต่เราพยายามดึงกลับมาได้แล้วบางครั้งแม้จะเกิดจากการเสแสร้งฝืนใจ พยายามฝึกทำบ่อยๆมันจะเกิดเป็นการกลับมาอยู่ในแดนบวกแบบอัตโนมัตินะคะแล้วเมื่อถึงตอนนั้น คุณอยากได้อะไรคุณก็รู้แล้วนี่เทคนิคเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้ส่งเป็นภาพกับการควบคุมอารมณ์ใช่ไหมคะ คุณก็มาลองฝึกซ้ำๆแล้วสิ่งที่คุณอยากได้ก็เกิดผล ขี้ค้านคุณจะร้องอ๋อมีแค่นี้เองเหรอ ใช่ค่ะมีแค่นี้เองจริงๆ แล้วเจอกันใหม่ episode ต่อไปนะคะเดี๋ยวมีเทคนิคดีๆมาเล่าให้ฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่องทางการเชื่อมต่อ YouTube Facebook Vanda Vshape เพื่อข้อมูลการฝึกพลังของจิตที่จะส่งตรงถึงคุณจ้า